สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง มีเพื่อนสมาชิกในช่องร้องขอหุ้นตัวนี้เข้ามา วันนี้ผมจะมาคุยกันถึงบริษัทเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆครับ นั่นก็คือ Aeva Technology หรือ A E V A ลองนึกภาพถึงเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกการมองเห็นของเครื่องจักรไปตลอดกาล จากแค่เห็นเป็นภาพสามมิติเหมือนกล้องทั่วไป ให้กลายเป็น เห็นและสามารถรู้ความเร็วของทุกๆ จุดในภาพได้พร้อมกัน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ AEVA กำลังทำอยู่ ด้วยเทคโนโลยี โฟร์ ดี LiDAR ที่ล้ำสมัยของพวกเขา เรามาทำความรู้จักกับบริษัท Aeva Technology ครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในโลกของเทคโนโลยีการรับรู้ หรือ Perception Technology ที่ไม่ใช่แค่ในรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติเท่านั้น แต่รวมถึงในอุตสาหกรรมอื่น ๆ อีกมากมายด้วยครับ เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีของ AEVA มีอะไรที่แตกต่างจากคู่แข่ง และผลประกอบการล่าสุดในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างไรบ้างครับ Aeva Technology คือบริษัทเทคโนโลยีที่มุ่งมั่นจะสร้างการรับรู้สำหรับทุกสิ่ง ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ยุคใหม่ที่เหนือกว่าครับ หัวใจหลักของพวกเขาคือ โฟร์ ดี LiDAR on Chip ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า LiDAR ทั่วไป จุดเด่นที่สำคัญที่สุดก็คือ LiDAR ของ AEVA ไม่ได้แค่วัดระยะทางของวัตถุได้เหมือน LiDAR ทั่วไปเท่านั้น แต่ยังสามารถวัดความเร็วของวัตถุเหล่านั้นได้ พร้อมกันในเวลาจริงด้วยครับ นี่แหละครับ คือที่มาของคำว่า สี่ มิติ เรามาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆกันครับว่า เทคโนโลยีของ AEVA นั้นแตกต่างจาก LiDAR ทั่วไปอย่างไร AEVA โฟร์ ดี LiDAR ที่ใช้เทคโนโลยี FMCW สามารถวัดทางระยะทางและความเร็วได้พร้อมกัน มีระยะทำการที่ไกลถึงกว่า ห้าร้อย เมตร และที่สำคัญคือ ไม่ถูกรบกวนจากแสงแดดจ้า หรือสัญญาณจากรถคันอื่น ๆ เลยครับ ในขณะที่ LiDAR ทั่วไปที่ใช้เทคโนโลยี Time of Flight หรือ ที โอ เอฟ สามารถวัดได้แค่ระยะทางเท่านั้นครับ มีระยะทำการที่สั้นกว่า และยังถูกรบกวนได้ง่ายกว่าด้วยครับ นี่คือความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ทำให้ AEVA มีความโดดเด่นในตลาดครับ
แล้ว AEVA ทำเงินอย่างไร โมเดลธุรกิจของพวกเขาคือการขายระบบเซ็นเซอร์ LiDAR และบริการด้านวิศวกรรมให้กับบริษัทต่างๆ ลูกค้าส่วนใหญ่ในตอนนี้ก็คือ บริษัทชั้นนำที่กำลังวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือระบบอัตโนมัติอื่น ๆ ครับ AEVA มองเห็นโอกาสทางการตลาดที่ใหญ่มาก ๆ ครับ ซึ่งรวมกันแล้วมีมูลค่าสูงถึง แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในหลาย ๆ อุตสาหกรรม และนี่คือขุมทรัพย์ที่พวกเขากำลังพยายามจะเข้าไปครองครับ เรามาดูว่าตลาดที่ AEVA ตั้งเป้าไว้มีอะไรบ้างครับ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดคือ ยานยนต์หรือ automotive มูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับรถยนต์ไร้คนขับ และระบบช่วยขับต่างๆ ตลาดรองลงมาคือ ระบบอัตโนมัติในการผลิต หรือ Manufacturing Automation มูลค่า หมื่นสี่พัน ล้านสหรัฐ และยังมีตลาดอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือ Robotics มูลค่า หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงโครงสร้างพื้นฐาน การทหาร และสินค้าอุปโภคบริโภคด้วย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีของ AEVA มีศักยภาพที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ในวงกว้างมาก ๆ ครับ ลองมาดูผลงานไตรมาสล่าสุดกันครับ รายได้ของ AEVA ในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนครับ ผลขาดทุนจากการดำเนินงานหรือ Non-GAAP ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ ลดลงเหลือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่สิ่งสำคัญที่นักลงทุนต้องสังเกตคือ ผลขาดทุนสุทธิหรือ GAAP ที่ดูสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากธุรกิจหลัก แต่มาจากรายการพิเศษที่ไม่ใช่เงินสด ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันครับ เรามาดูตัวเลขสำคัญอื่น ๆ กัน รายได้ที่โตขึ้นอย่างรวดเร็ว มาจากการที่ AEVA สามารถขายหน่วยผลิตภัณฑ์ และรับรู้รายได้จากบริการวิศวกรรมได้เพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ต้นทุนรายได้ก็โตเร็วกว่าทำให้บริษัทยังคงมีขาดทุนขั้นต้นอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า AEVA ยังไม่สามารถทำกำไรจากยอดขายได้โดยตรง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าพอใจคือ AEVA สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ทั้งในส่วนของการวิจัยและพัฒนา และค่าใช้จ่ายบริหารได้ดีขึ้นครับ
หลายคนอาจจะตกใจกับตัวเลขขาดทุนสุทธิที่ดูสูงลิ่วในงบ GAAP ครับ ขาดทุนจำนวนมหาศาลนี้ไม่ได้กระทบเงินสดของบริษัทโดยตรงเลยครับ สาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่ายุติธรรมของหนี้สิน วอร์เรนต์และการรับจองหุ้น ซึ่งเป็นรายการทางบัญชีที่เกิดขึ้นตามหลักการทางบัญชี แต่ไม่ใช่รายการเงินสดที่บริษัทต้องจ่ายออกไปจริง ๆ ครับ ดังนั้น ถ้าเราอยากมองภาพการดำเนินงานจริง ๆ ของ AEVA ให้ดูที่ผลขาดทุนจากการดำเนินงานหรือ Non-GAAP Loss จะสะท้อนภาพที่แท้จริงได้ดีกว่าครับ ในฐานะบริษัทที่ยังขาดทุน สภาพคล่องถือเป็นสิ่งสำคัญครับ ณ สิ้นไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า AEVA มีเงินสดและหลักทรัพย์ในตลาดรวม สี่สิบเก้าจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ และที่สำคัญคือ พวกเขามีข้อตกลงจัดซื้อหุ้นบุริมสิทธิ์กับไซเลบาที่สามารถดึงเงินได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาที่กำหนด ด้วยเงินสดที่มีอยู่และแหล่งเงินทุนสำรองนี้ ผู้บริหารเชื่อว่าเพียงพอต่อความต้องการของบริษัทในอีกอย่างน้อย สิบสอง เดือนข้างหน้าครับ
สรุปจุดแข็งที่น่าสนใจของ AEVA ครับ เทคโนโลยีล้ำหน้า เทคโนโลยี โฟร์ ดี LiDAR ที่เป็นเอกลักษณ์และเหนือกว่าคู่แข่ง โอกาสในตลาดที่ใหญ่มาก มีตลาดเป้าหมายที่ครอบคลุมหลายอุตสาหกรรม พันธมิตรระดับโลก การมีพันธมิตรอย่าง Mercedes-Benz Daimler Truck Nikon และ แอล จี Innotek แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและการยอมรับในอุตสาหกรรม ทรัพย์สินทางปัญญาที่แข็งแกร่ง มีสิทธิบัตรกว่า สองร้อยสี่สิบห้า ฉบับ และกำลังยื่นอีกมากมาย ซึ่งสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันได้อย่างยั่งยืน
แน่นอนว่าการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีก็มีความเสี่ยงที่ต้องระวังเช่นกันครับ บริษัทยังขาดทุน AEVA ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาธุรกิจ การทำกำไรยังเป็นเรื่องของอนาคต การผลิตจำนวนมาก บริษัทยังต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถเปลี่ยนจากการผลิตผลิตภัณฑ์ต้นแบบ ไปสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ในราคาที่เหมาะสมได้หรือไม่ การแข่งขันที่สูง ตลาด LiDAR มีคู่แข่งหลายราย การที่เทคโนโลยีของ AEVA จะกลายเป็นมาตรฐานในอุตสาหกรรม จึงยังต้องใช้เวลาครับ ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ อย่างปัจจัยภายนอกอย่างเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย หรือปัญหาห่วงโซ่อุปทาน ก็อาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจได้ครับ โดยสรุปแล้ว AEVA หรือว่า AEVA เป็นหุ้นที่มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจ และมีศักยภาพสูงมากในตลาดที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วครับ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่หุ้นสำหรับทุกคนครับ แต่เป็นหุ้นเติบโตที่มีความเสี่ยงสูง เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เข้าใจในเทคโนโลยี มีความอดทนและเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตในระยะยาวครับ จุดเปลี่ยนสำคัญที่จะสร้างมูลค่าให้กับหุ้นตัวนี้ คือเมื่อผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเริ่มเข้าสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ และมีรายได้จากลูกค้ารายใหญ่จริง ๆ ครับ และหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจลงทุนของคุณนะครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกา ง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ